ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่สองนะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะเขาเรียกว่าน่าสนใจน่าติดตามเนื่องจากวันนี้ดวงดาวก็ร้อยเรียงได้อย่าง เรียกว่าน่าสนใจนะคะ อาจารย์ชาวราศีมังกรเราจะทราบได้ไงครับว่าบุคคลคนนี้เป็นชาวราศีมังกร
ค่ะชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะสิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวแพะทะเล
ค่ะ
ค่ะ
แล้วลัคนาต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะลัคนาก็คือต้องใช้นะคะข้อมูลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงชะตานะตรงนี้จะให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศี
ค่ะ
นะคะสังเกตง่ายๆนะคะมีข้อมูลเยอะกว่าแน่นกว่า
ค่ะ
ชัดเจนกว่าเนี่ยก็ต้องให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศีอย่างแน่นอนค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าชาวราศีก็จะแบบกว้างๆแต่ถ้าถ้าลัคนานี่ก็จะเรียกว่าเจาะจง เฉพาะเจาะจงแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ลึกแล้วก็สามารถดูได้เป็น
ค่ะ
เรียกว่าละเอียด
ละเอียดนะคะ
ละเอียดมากนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรอาจารย์ลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีอะไรโดดเด่นที่บ่งบอกว่าเป็นชาวราศีมังกรเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ดูที่สัญลักษณ์ราศีนะคะเป็นรูปแพะทะเลนะคะเรียกว่าส่วนบนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นแพะนะคะแพะภูเขานะส่วนล่างเนี่ยนะคะตั้งครึ่งตัวลงไปเนี่ยนะคะเป็นหางปลา
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ่งบอกถึงสองลักษณะนะคะว่าเป็นทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำนะก็จะเป็นคนที่ลักษณะนิสัยเนี่ยเรียกว่าต่อสู้ได้ทุกสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเรียกว่าปรับตัวได้อดทนนะคะมีความอดทนสูงนะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะก็จะมีความแข็งแกร่งอดทนต่อสู้ดิ้นรน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะตามสัญลักษณ์แพะเนี่ยนะคะก็จะเป็นสัตว์ที่อดทนต่อสู้
ค่ะ
นะคะส่วนหางปลาเนี่ยก็จะสามารถที่จะเอ่อเรียกว่าว่ายน้ำก็ได้นะคะเรียกว่าอยู่บนบกก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นลักษณะนิสัยความจุดจุดเด่นของคนลัคนาราศีมังกรในเรื่องสัญลักษณ์ราศีค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรก็จะเรียกว่าเป็นราศี ธาตุดินเรียกว่าจรราศีเป็นราศีแม่ธาตุใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ปัตตวีธาตุชั้น
เป็นชั้นหนึ่งนะคะ
ชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ เรียกว่ารวดเร็ว
ค่ะ
รุนแรงและก็ฉับไวฉับพลันนะคะเป็นราศีที่ให้เรียกว่า ให้คุณให้โทษเนี่ยอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ให้แบบเยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้มาก
มาก
นะคะ
นะคะ
แล้วก็เป็น ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรอาจารย์นิสัยยังไงบ้างคะ
ค่ะ เมื่อเราสังเกตจากสัญลักษณ์ราศีแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็มาดูที่ดาวประจำตัว
ค่ะ
นะดาวประจำตัวนี้เป็นดาวพระเสาร์ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นดาวพระเสาร์เนี่ยคนลัคนามังกรน่ะจึงมีความเขาเรียกว่าเครียดวิตกกังวล อันนี้เป็นเรียกเป็นจุดเด่น
ค่ะ
ชอบคิดเยอะคิดมากคิดวนวิตกจริตนะคะทายโทษทายทุกข์นะคะให้ทายเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นดาวบาปเคราะห์
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทำให้คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะก็คือมักจะมองโลกในแง่ร้าย มักใหญ่ใฝ่สูงนะเรียกว่าเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยมีความจริงจังมุ่งมั่นอดทนเพื่อความสำเร็จภายภาคหน้า
ค่ะ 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 ค่ะ
นะเรียกว่าช้าๆได้พระเล่มงาม มักจะประสบความสำเร็จในช่วงอายุเยอะๆค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยมักจะไม่ค่อยกล้าเสี่ยง คือจะต้องคิดให้รอบคอบนะคะค่ะ
รอบคอบอ่า เรียกว่าแสวงหาอำนาจ
แสวงหาอำนาจนะคะความสำเร็จอ่า
อ่าแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคน เรียกว่าเป็นมิตรกับทุกคนด้วย
ค่ะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะมีความจริงใจช่วยก็คือช่วย
อ่า ค่ะ
นะคะเรียกว่าพูดอะไรแล้วก็มีความมั่นคงแน่นอนหนักแน่นนะคะค่ะ
อ่า เรียกว่ามีความมั่นคงหนักแน่นแน่นอนจริงจัง
ค่ะ
เอาจริงเอาจัง
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าอ่า
แค้นฝังหุ่น
อ่า เรียกว่าเป็นผู้มีอำนาจ ทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าไม่เหยาะแหยะนะคะ
ค่ะ
ทำอะไรก็ชัดเจน แล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุด แล้วก็จะประสบความสำเร็จในบั้นปลายของชีวิต
ค่ะ
อายุมากขึ้นก็จะดี
ดี
อ่ายิ่งแก่ยิ่งดี
นะคะ ค่ะ
อ่า เรียกว่า
ยิ่งเข้าวัยเลขเจ็ดดาวเสาร์นะคะยิ่งเข้าวัยพระเสาร์นะคะก็จะได้รับความสำเร็จ
ยิ่งแก่ อ่า อ่า มากยิ่งขึ้น
มากยิ่งขึ้นนะคะ
อ่านะคะ แล้วก็ตอนนี้อาจารย์
ค่ะ
ชาวราศี อ่า ชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรเนี่ย ตอนนี้ดาวประจำตัวหรือตนุลักษณ์ตอนนี้
ค่ะ
อ่า ไปสถิตอยู่ที่ราศีกุม ซึ่งเป็นภพกระดุมพระอ่า
กระดุมพระ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ตอนนี้
นะคะ ค่ะคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยเรียกว่าดาวพระเสาร์ในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
เรียกว่าอยู่ที่สองนะคะอยู่ภพที่สองของลัคนานะคะเรียกว่าสุญญพาหะ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ท่านเนี่ยนะคะไปอยู่ในภพกระดุมพระ
ค่ะ
ฐานะการเงินอาชีพรายได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้มุ่งมั่นในเรื่องการทำมาหากินอยากสร้างเนื้อสร้างตัวอยากหารายได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะถามว่าประสบความสำเร็จไหมนะคะเรียกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จเนื่องจากราศีที่ท่านไปอยู่นะคะเป็นราศีของเรือนคู่มิตรก็คือราศีกุมนั่นเองนะคะแต่ด้วยความเป็นดาวบาปเคราะห์ทำให้ท่านเนี่ยคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลในเรื่องการเงินการทองในอนาคตของชีวิตของท่านนะคะให้ท่านอดทนรอคอยนะคะเรียกว่าช้าๆได้พระเล่มงามค่อยๆอดทนค่อยๆสะสมค่อยๆริเริ่มที่จะทำอะไรในช่วงนี้เรียกว่ามีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีมังกรอย่างแน่นอนค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยตนุกระดุมพระตัวเองก็คิดสร้างเนื้อสร้างตัวแต่เป็นไปด้วยความเหนื่อย
ค่ะ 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 เหนื่อย อ่า
ทุระทุรานะคะ
ค่ะ อ่า เหนื่อยแล้วก็ต้องใช้ความอดทนเนี่ยเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มาก ใช้ความอดทนมาก แต่ผลสุดท้ายนะคะ เมื่อท่านอดทนแล้วท่านก็ได้รับความสำเร็จแบบคุ้มค่าคุ้มราคา
ใช่ค่ะ
อ่า นะคะ นี่คืออิทธิพลของดาว
ของดาวพระเสาร์นะคะและยังมีอีกนิดนึงนะคะอาจารย์
พระเสาร์ค่ะ ค่ะ
พระเสาร์จะให้ผลนะคะ เรียกว่าในภพกระดุมพระของคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ จนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพระเสาร์เนี่ยจะโคจรพักถอยหลังนะที่ราศีมีนวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกแปด และพักข้ามราศีเข้ามาที่ราศีกุมเป็นภพกระดุมพระอีกครั้ง
ค่ะ
นะวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
และยกเข้าราศีมีนนะคะอีกครั้งหนึ่ง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการเงินการทองรับผลรายได้ที่ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเรียกว่ายาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงดาวเนี่ยก็จะมีการโคจรเดินหน้าถอยหลังและพักข้ามราศีด้วยนะคะ
ค่ะ เรียกว่าวิปริต
โคจรวิปริต
อ่าวิปริตนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็
ค่ะ
เอ่อ เรียกว่าเตรียมตัวเตรียมใจทุกอย่างนะคะ ไม่ประมาทในชีวิตนะคะ
ค่ะ
ก็ผลสุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยความไม่ประมาท
ใช่ค่ะ
นะคะ เรียกว่าใช้ดวงดาวเป็นไกด์นำชีวิตนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็อาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหมคะ
ค่ะในในปีนี้ดาวพระเสาร์เองเนี่ยเดี๋ยวก็โคจรพักถอยหลังในช่วงเดือนกรกฎาคมด้วยเช่นกันแต่ว่ายังพักอยู่ในราศีเขาเรียกว่าพักองศา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ในราศีกุมนะคะเรียกว่าใช้เวลานะคะพระเสาร์เนี่ยโคจรพักหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาสี่เดือนครึ่ง
ค่ะ
นะคะอาจารย์กว่าจะเดินหน้านี่ก็ช่วงเอ่อกรกฎาสิงหากันยาตุลา
ค่ะ อ่า
นะคะ
สี่เดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่สถิตที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพกระดุมพระนะคะ แล้วก็เราไปตอนที่ดาวพระราหูนะคะพระราหูนี่ท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพกระดุมพระเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้พระราหูไทยมัวไทยเมาไว้ไทยพระราหู พระราหูไปสถิตอยู่ที่ เอ่อ ราศีมีนซึ่งเป็นภพสัชชะจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวการเงินของท่านเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนแห่งสังคมการติดต่อเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องการเงินการทองในเรื่องการเข้าสังคม
ค่ะ
นะได้ติดต่อกับผู้มีอิทธิพลคนมีอำนาจนะคะเนื่องจากพระราหูเองนะคะก็เป็นลักษณะบุคคลที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะเป็นคนบุคคลมีอำนาจเป็นคนมีเอ่อเรียกว่าลักษณะที่แบบดาวพระราหูก็จะเป็นให้เราสังเกต
ค่ะ ค่ะ
นะคะคนที่หน้าผากกว้างหน่อยเถิกหน่อย
อ่า อ่าหัวถึกๆลงพุง
นะมีพุง นะตาโต อ่านะคะ
อ่า
ท่านมักจะได้ติดต่อกับคนเหล่านี้แล้วก็ได้รับผลประโยชน์
อ่า
นะคะกระดุมพระไปสหัชชะก็
ค่ะ
มีทั้งดีด้วยแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะไม่ว่าเราจะไปติดต่ออะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการโดนหลอกด้วยเช่นกันเพราะว่าพระราหูเองเนี่ย
อ่า เหลี่ยมเยอะ
ทายลุ่มหลงมัวเมาให้ทายพระราหูนะคะในเรื่องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะอาจจะมีเรื่องมีปัญหานะคะอาจจะมีการ
อ่า
โดนหลอกยืม
ค่ะ
กันโดนหลอกยืมเงิน
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไหวพริบ
นะคะ
เอ่อ เล่ห์เหลี่ยม
ค่ะ
แพรวพราว
ค่ะ
ต้องระมัดระวัง
ต้องระมัดระวังด้วยนะคะซึ่งพระราหูเองนะคะจะให้ผลที่ภพสัชชะไปจนถึงวันที่
ค่ะ
ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะอาจารย์มีข่าวดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่า
คนลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐี
ค่ะ
นะคะหลังวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยจะยกเข้าที่ราศีกุมพระราหูเนี่ยโคจรย้อนจักรนะคะยกเข้าที่ราศีกุมมาตรฐานเป็นเกษตร
ค่ะ อืม อา
นะคะ
เรียกว่าความมั่นคงเกิดขึ้น
เรียกว่าความมั่นคงราหูเนี่ยเวลาได้เนี่ยได้อะไรใหญ่ๆนะคะมีความมั่นคงได้โชคได้ลาภได้เงินได้การเงินการทองทำให้ชีวิตท่านเนี่ยมีความมั่นคงเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างแน่นอนและยิ่งช่วงที่ดาวพระเสาร์กับพระราหูไปเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะท่านก็จะได้โชคลาภโชคลาภใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
การต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมรดกพินัยกรรม
อืม
ที่ดินนะคะอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยคนลัคนาราศีมังกรนะคะเรียกว่าปีนี้ให้อดทน
ค่ะ ค่ะ
นะปีหน้าโอกาสที่ท่านจะเป็นเศรษฐีนะคะในเมืองไทย
แน่นอน
หลายๆท่านเนี่ยนะคะเรียกว่ารอ
ค่ะ เออนะคะ
นะคะ
เนื่องจากดาวพระราหูเนี่ยมาทับเสาร์ ระธรรมคัมภีร์บอกว่าราหูสุรินทร์ร่วมประทับถูกพระเคราะห์เสาร์
ค่ะ
สวัสดีโชคยุบไปเยาวัดอรุณจะสมปอง เกิดการธนาเนือง อธิธานอเนกนอง สินทรัพย์ทั้งผอง จะรู้เสร็จประสงค์ตน เพราะฉะนั้นได้ลาภใหญ่อาจารย์
ค่ะ ได้ลาภใหญ่นะคะ
เออ แน่นอน
แน่นอนในช่วงนะคะในช่วงนะคะเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะที่ดาวพระราหูกับดาวพระเสาร์
ค่ะ มาเจอกัน
จะมาเจอกันนะคะจนถึงนะคะ
ค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะ
นะคะอาจารย์
เรียกว่าต้องร้องเพลงใจโยได้เลย
เรียกว่ายังมีเวลาในช่วงเสาร์กับราหูเนี่ยเจอกันแล้วมาตรฐานเนี่ยเกษตรทั้งเกษตรทั้งคู่
ดี ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นก็สมหวังเกิดขึ้น
สมหวังนะคะอยู่ในภพกระดุมพระ
อ่า ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าได้เงินก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนโต ได้รับผล ได้รับความสำเร็จเกี่ยวกับการเงิน
การเงินการงาน
เออ
นะคะ
สมหวัง
สมหวังแล้วภพกระดุมพระเนี่ยเขาเรียกกระดุมพระเนี่ยแปลว่าหม้อ
ค่ะ
นะคนสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยจะเอาเงินเนี่ย
เพราะฉะนั้น อ่า เก็บใส่หม้อ
เก็บใส่หม้อแล้วก็ฝังเรียกว่า
ฝังดิน
เป็นการเงินหลักการเงินใหญ่
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งดีๆนี่เกิดขึ้นในภพการเงินใหญ่ของท่าน
ค่ะ
ทำให้ท่านมีความมั่นคง
เออ เรียกว่ามั่นคงในชีวิตเกิดขึ้น
เหนื่อยมานานนะคะอดทนมานานรอมานาน
อ่า ค่ะ อ่าสมหวังสักครั้ง
นะถึงเวลาแล้วปีหน้านี้อย่างแน่นอนนะคะ
อ่า นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ สำหรับท่าน ท่านชาวราศีเออเนาะ
เรียกว่าดีใจแทนนะคะอาจารย์
ได้ลาภใหญ่เนาะ
ค่ะ
เอ่อ นานๆครั้ง เรียกว่า เอ่อ
ราหูเนี่ยโคจรหนึ่งรอบเนี่ย
สามสิบปี
อ่า ราหูนี่สิบ
สิบแปดปีเอ่อขออภัยค่ะ
สิบแปดปีนะคะ
สิบแปด ปีนะคะอ่าสิบแปดปี
ค่ะใช่ค่ะที่ราหูจะมาเป็นเกษตรที่ภพ
กระดุมพระเออนะคะ
กระดุมพระ นะคะ
เพราะฉะนั้น สิบแปด ปีนี้นะคะ เรียกว่าคุ้มค่า แล้วก็คุ้มกับที่รอคอยนะคะ
ค่ะ
ได้ลาภใหญ่ ท่านใดที่รออยู่ตอนนี้อีกแป๊บเดียวก็จะสมหวังแล้วนะคะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วก็เราไปตอนที่ดาวพฤหัสบดีอาจารย์
ค่ะ
พฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนสัชชะภพที่สาม แล้วก็เจ้าเรือนวินาศภพที่สิบสอง
ค่ะ
หรือวินาศนะนะคะ ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะ เรียกว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ สัชชะไปปุตตะ
ค่ะ
และวินาศไปปุตตะนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราพูดถึงตำแหน่งดวงดาวนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าได้มาตรฐาน
ค่ะ
เอ่อ จุลจักร และยังได้ เอ่อ เรียกว่าเกณฑ์ที่ดีๆนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าราชเกณฑ์ด้วยและอุดมเกณฑ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเกิดขึ้นที่ภพปุตตะ การริเริ่มสิ่งใหม่ๆ โชคลาภ บุตรหลานบริวาร ลูกน้องนะคะ ผู้ใต้บังคับบัญชา รวมไปถึงสัตว์เลี้ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ดีๆก็จะเกิดขึ้นในเรื่องบุตรบริวารเนี่ยนำโชคลาภมาให้คนอายุน้อยกว่านะคะ
ค่ะ
เอ่อ ใน ในเรื่องความเสียหายก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามาจากวินาศด้วยวินาศปุตตะนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยได้เกณฑ์ราชเกณฑ์เนี่ยก็ทำให้ท่านเนี่ยเรียกว่าผ่านพ้นไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะ มีคนสนับสนุนช่วยเหลืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า
ค่ะ
อ่อนกว่า แต่เป็นคนที่มีวิชาการมีความรู้เนื่องจาก เอ่อ เป็นดาวพระพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ณเวลานี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะคิดจะเริ่มโปรเจกต์อะไรนะคะ ในช่วงนี้ถือว่าท่านทำได้อย่างแน่นอน แล้วก็ลงทุนอะไรคิดอะไรในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ค่อยเป็นค่อยไปเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยอยู่นำหน้าลัคนา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้เงินใช้ทองอะไรที่จะลงทุนเนี่ยเรียกว่า
ค่ะ เรียกว่า
เอ่อ
เอ่อ
กระเม็ดกระแหม่
เอ่อ
ประหยัด
ค่ะ
อดทนนะคะแต่สุดท้ายแล้วได้ผลอย่างแน่นอน
อ่า ค่ะ
เพราะว่าดาวพฤหัสบดีตอนนี้ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ในราศีอัมพุและได้ราชเกณฑ์นะคะ
ค่ะ
และยังได้มาตรฐานจุลจักร
ค่ะ
อีกด้วยค่ะอาจารย์
อ่าเรียกว่าจักรเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นก็เออ
จักรเล็กไม่เหนื่อยมาก
ไม่เหนื่อย
ค่ะ
ได้มาแบบสบายๆ
ใช่ค่ะ
ได้มาแบบอุดม อุดมสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นได้มาแบบดาวพฤหัสยังเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะ
อุดมสมบูรณ์นะคะ
เพราะฉะนั้นสถิตในราศี อ่า พฤษภเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าเป็นภพที่ห้าหรือภพปุตตะเนี่ย ปุตตะก็คือความสำเร็จ การยินดี
ค่ะ
ความสุข สิ่งใหม่ๆ
ค่ะ
อ่า การริเริ่มต่างๆ
ค่ะ
หรือความรัก
ความรักโชคลาภนะคะ
อ่า
รวมไปถึงสัตว์ช้าเนี่ย สัตว์ช้าเข้าปุตตะนะคะ เพื่อนฝูงก็นำโชคลาภมาให้ดีในเรื่องการติดต่อนะคะ
ดี
ต่างๆเหล่านี้กับคนที่มีความรู้มีวิชาการเป็นครูบาอาจารย์เป็นแพทย์เป็นหมอมาช่วยเหลือสนับสนุนท่าน
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงนี้ให้โชคใครที่เจ็บป่วยไม่สบายตอนนี้ก็จะได้พบ
ค่ะ แพทย์ดี
แพทย์ที่ดีรักษาโรคหายวิเคราะห์โรคได้
อา ค่ะ
นะอย่างแน่นอนตอนนี้คนลัคนาราศีมังกรหลายๆท่านบางท่านเนี่ยนะคะมีดาวเสาร์อยู่ในดวงชะตาเดิมอยู่ที่ราศีกุมเรียกว่าเสาทับเสาก็เกิดความเจ็บป่วยไม่สบายในช่วงนี้ด้วย
อืม ค่ะ อา อืม
นะแต่สุดท้ายแล้วได้หมอดีรักษาอย่างแน่นอนค่ะอาจารย์
ค่ะ อาเรียกว่าได้พบหมอดี ยาดี แพทย์ดีนะคะ พบสิ่งดี ๆนะคะ
ค่ะ
จากที่แบบว่าอาการหนักเนี่ยก็คลี่คลายขึ้น
ค่ะ คลี่คลายหมดกังวล
อ่าเรียกว่าอ่า หมดกังวล
นะคะ
แล้วก็โรคภัยต่าง ๆ ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
เนื่องจากได้รับการรักษาที่ถูก อ วินิจฉัยและถูกต้อง
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นผลดีกับชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เรียกว่าเกี่ยวกับ โชคลาภอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ
ได้ยังไงบ้างคะอาจารย์ วันนี้
วันนี้นะคะสังเกตที่ภพปุตตะของคนลัคนาราศีมังกรมีดาวรวมกันนะคะหลายองค์นะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสบดีดาวพระพุธดาวพระศุกร์ซึ่งสามองค์นี้เนี่ยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยเรียกว่าดาวสี่โง่ลักษ์นะคะอาจารย์เรียกว่าดวงเศรษฐี
ค่ะ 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 อา
นะคะและยังร่วมกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระมฤตยูอีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาทิตย์กับพระพฤหัสก็เป็นคู่มิตร
ค่ะ
นะคะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเป็นคู่วิชาการนะคะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์เป็นคู่สมพลดาวพระศุกร์กับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เรียกว่าเป็นคู่ธาตุน้ำ
อืม
นะคะและดาวพระพุธนะคะกับดาวพฤหัสก็เป็นคู่วิชาการด้วยเช่นกัน
วิชาการค่ะ อืม
แต่มาเจอกับดาวพระมฤตยูค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อ่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เดี๋ยวเรามาต่อ ช่วงนี้เรามาพักกันสักครู่ค่ะอาจารย์
ค่ะ